เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวเจ้า GPX MAD นะครับผมนะ เป็น GPX MAD สามร้อย นะ เป็นรถเข้าใหม่ของทางร้านเลยนะครับผมคันนี้สวยๆ เท่ๆเลยนะ ชุดสีตัวถังนะเป็นสีดำนะครับผมนะ ตัดด้วยโครงถักสีส้มนะฮะล้อสีส้มคือเข้ากันสุดๆไปเลยนะครับสวยๆเลยนะ เครื่องยนต์ สามร้อยซีซี ระบบหัวฉีดนะครับลูกค้า ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะ มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะครับผมไฟหน้า แอล อี ดี นะ รถสวยๆ สภาพดีๆ เลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับผมรถเลขไมล์แค่หมื่นต้นๆ แค่นั้นเองครับลูกค้านะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับตามการใช้งานเลยนะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้ารถสวยสภาพดีมากๆเลย โซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะฮะคันนี้ได้เป็นการดีดเดิมจากโรงงานเลยนะฮะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ อ่า เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นครับลูกค้านะ นี่ท่อเดิมนะ เสียงนุ่มๆเพราะๆเลย อ่าประมาณนี้เลยนะ เสียงนุ่มๆไม่ได้ดังเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ